สวัสดีครับ BG SPORTS วันนี้มาที่สนามโรโตฟิลนารานะครับ มาชมฟุตบอลเมจิยาสึดะ J3 นัดที่ 34 ครับ
โอ้นี่ลูกสูตรตั้งแต่เขี่ยลูกเริ่มเล่นเลยนะครับเนี่ย
เปิดโค้งเข้าไปคนนี้ตีสัตว์มาคนเดียว โอ้โห ตบทิ้งได้ครับ มาวิโต้ยังสมาธิดีครับ โอกาสของทางทีมเยือนเกือบขึ้นนำแล้วครับ จังหวะนี้ ก็โดนขวางไปหมดแล้วมาวิโต้ดึงบอลหนีสวยครับแต่เตะมาไม่ดีเลย มาอยู่ที่ทางด้านโบริกวะจะจ่ายต่อมาที่กรอบเขตโทษเชียวด้วยว่ายิงติดบล็อกและซ้ำอีกทีโอ้นี้ไม่ได้ครับโอ้โหแต่เป็นจุดโทษครับ
บอลมาเข้าทางด้านของนิวะแล้วตรงนี้เนี่ยยิงไปติดบล็อกแล้วฮาเซกาวะเนี่ยไปโดนขาของมาวิโต้เนี่ยไปสะกิดนิดนึง
อาเซกาวะวิ่งมาแล้วยิงลูกนี้ไปคนละทางเลยครับ ประตูขึ้นนำ 1-0 ของคามาตามาเรซานุกิครับจากทางด้าน Hayato Hasegawa ครับดูจังหวะยิงครับ ไปคนละทางเลยครับ เอาเลยครับ ตามหลังนี่ต้องเร่งเกมให้มากขึ้นกว่าเดิมนะครับนะครับ ยังชิงบอลมาได้ทางด้านชิโมคาวะให้มาที่ยูกิโอคาดะโอคาดะมองเพื่อแล้วเปิดด้วยซ้ายจังหวะนี้แล้ววิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหประตูตีเสมอของNARACLUBครับ แล้วก็เป็นทางด้านหมายเลข40ครับ Yuzuru YOSHIMURA ครับ
เป็นทางด้านของ Yuki OKADA โอ้ที่เติมมาสุดเส้นแล้วเปิดหักกลับมาเนี่ย
ประตูแรกของเขาในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ จังหวะสอดไปยิงของ Yuzuru YOSHIMURA เอาเลยครับบอลสองเก็บได้ซึกว่าแทงมาจังหวะนี้ได้ล็อกยิงลูกนี้ติดเซฟแล้วต้องเคลียร์ก่อนครับโอ้โหเกือบจะเอาประตูเพิ่มได้เหมือนกันครับสำหรับทางด้านทีมเยือนโอคาดะยังได้อยู่ที่ทางด้านสกอิเติมมาแล้วครับทางด้านชิโมคาวะล็อกหาเหลี่ยมยิงอยู่แล้วให้มาที่โอคาดะโอคาดะเลี้ยงมาแล้วสไตล์ซัดเรียบร้อยเลยครับโอ้โหนี่ขึ้นนำแล้วครับNARACLUBจังหวะยิงของทางด้านยูกิโอคาดะครับ
ชิโมคาวะโอ้ล็อกทีนึงแล้วก็เปิดกลับมาแล้วให้เป็นทางด้านของ Yuki OKADA นะที่แตะหลอกทางฝั่งของเกมรับ
และจังหวะยิงเสียบมุมดีเหลือเกินครับอีวากิชิอีกครั้งหนึ่งหยอดมาจังหวะนี้โมงกลับมาเอ้าสกัดไปเข้าทางโอ้โหต้านไม่อยู่ครับมาตามตีเสมอจนได้ครับทางฝั่งของคามาตาเร่ซารุกิครับ
ทางด้านของมาวิโต้กับทางด้านของอาคามิงากิโอ้โหกลายไปว่าคามิงากิเนี่ยสกัดบอลมาเข้าทางไคมะอากาโฮชิยิงเข้าไป
โกตานี้คืนย้อนหลังสั้นไปหรือเปล่าโอ้โหแล้วจังหวะนี้ไล่บอลก่อนแล้วเปิดย้อนกลับมาโอ้โหบอลหลุดไปเองครับจังหวะนี้โอ้คามาตามาเน่แล้วก็เป็นคนนี้ครับอากาโอชิครับโอ้โหแล้วสุดท้ายครับโอ้โหบอลการแข่งขันครับNARACLUBครับเปิดบ้านเสมอกับคามาตามาเร่ซานุกิไป 2-2 ครับ